สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ GowithNont วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดเจ้าอามที่กรุงเทพมหานครกันนะครับ วัดเจ้าอามเป็นวัดที่มีความเก่าแก่มากกว่า 200 ปีนะครับ ตั้งอยู่ที่แขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร โดยเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสร้างขึ้นในพ.ศ. 2322 สมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานี เพื่ออุทิศพระราชกุศลให้กับพระสนมอามหรือเจ้าอาม ซึ่งภายในวัดเจ้าอามแห่งนี้นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายจุดด้วยกัน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปไหว้สักการะและขอพรตามจุดต่างๆกันนะครับ สำหรับจุดแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่ลานเทพ เพื่อไปสักการะองค์พระนารายณ์ทรงครุฑเทพพระราหู และเทพพระเสาร์เพื่อขอบารมีปัดเป่าโพยภัย เปลี่ยนโชคชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี และเกิดโชคลาภใหญ่ๆในชีวิต สำหรับเครื่องสังเวยนะครับ ทางวัดก็มีให้เราได้บูชาชุดละ 100 บาท เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปไหว้ขอพรพร้อมกันเลยครับ
ชุดเท่าไหร่
จุดต่อมานะครับ ผมจะพาทุกคนไปสักการะและขอพรองค์วิรูปักโขนาคราช ณ บ่อน้ำโบราณสมัยพระเจ้าตากสิน โดยทุกคนนะครับสามารถรับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำไปล้างหน้าอาบตัว เพื่อขจัดความอัปมงคลทั้งปวง รวมทั้งเป็นการเสริมมงคลให้กับชีวิต ให้โชคดีทุกประการด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปขอพรพร้อมกันเลยครับ จุดต่อมานะครับ ผมจะพาทุกคนมาสักการะพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับลานเทพ เพื่อขอบารมีให้เรามีชัยชนะต่ออุปสรรคทั้งปวง และสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้เรามีความมั่นคงในชีวิตได้ด้วยนะครับ จุดต่อมานะครับเป็นจุดที่ 4 ผมจะพาทุกคนไปสักการะหลวงพ่อสำเร็จภายในพระอุโบสถ เพื่ออธิษฐานให้อายุมั่นขวัญยืนและสำเร็จตามปรารถนาทุกประการนะครับ แต่ในวันนี้นะครับวันที่เรามาเนี่ยยังมีการซ่อมแซมโบสถ์อยู่ เราจึงอธิษฐานอยู่ภายนอกโบสถ์นะครับ และต่อไปนะครับเป็นจุดที่ 5 เรามาต่อกันที่วิหารของหลวงพ่อโต เพื่อสักการะหลวงพ่อโตที่อยู่ภายในวิหาร เพื่อเป็นการขอพรความสำเร็จความสมหวังและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานการค้าและการรับราชการ เดี๋ยวเราไปขอพรพร้อมกันเลยนะครับ หากเพื่อนๆสนใจที่จะแวะมาไหว้พระทำบุญหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ สามารถมาได้ที่วัดเจ้าอาม เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาของทุกวันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาไหว้พระทำบุญกันไปที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกคนจะได้รับบุญและอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ